น้องนุกตอนนี้ก็ยังเตะฟุตบอลอยู่นะทุกคนน้องปายก็ยังแข่งรถอยู่ จริงๆน้องนุกเขาไม่ได้มีนี่ ไม่มีคอนเสิร์ตแล้วทำไมผมคิดว่าน้องมีคอนเสิร์ตอ่ะทุกคน ขออภัยด้วยในความที่ดูตารางงานน้องผิด นึกว่าน้องแข่งบอลเสร็จแล้วน้องไปเล่นคอนเสิร์ตต่อ ขอโทษด้วยค่ะที่เอ่อ บอกผิด ต้องขออภัยจริงๆ ใดๆน้องก็ยังแข่งลงแข่งอยู่นะทุกคน ส่วนไปไปโอดิโอก็ยังแข่งอยู่เหมือนกันนั่นแหละ ก็ไปให้กำลังใจน้องทั้งสองคนกัน น้องนุกก็เดี๋ยวสักพักก็น่าจะเสร็จแล้วไหม อืม เห็นว่าคู่สุดท้ายแล้ว ส่วนน้องปายนู่นแหละประมาณ สามสี่ ทุ่ม อีกทีพรุ่งนี้คือคอนคู่นะ ไปซื้อ Stream Light ได้ ใครซื้อไม่เป็นทักมาหาบุ๋มได้ค่ะ เอ่อ มาที่ Facebook ชื่อ Facebook บุ๋มคณิษฐาพรหมอินนะทุกคน พิมพ์เข้ามาแล้วก็ทักมาได้ เดี๋ยวบุ๋มจะสอนวิธีการซื้อนะจ๊ะ แล้วใดๆทุกคนภาพที่มันเป็นภาพที่น่าประทับใจเนาะน้องนั่งอยู่กับเอ่อเจ้าของค่ายเก่าน้อง ที่น้องเคยอยู่ด้วย บุ๋มว่ามันเป็นอะไรที่ดีนะ อืม ก็ไม่อยากให้แบบมีปัญหามีอะไรกัน เขาคงไม่มีหรอก เรามีกับเขาหรือเปล่า เออ ก็ตามนั้นแหละ มันเป็นอะไรที่น่ารักมาก เป็นอะไรที่น่ารักมาก นะตอนนี้ เอ่อ เอฟ ซี เราก็มีปัญหากับเมียเขาอยู่เด้อทุกคน พูดไปเล่นไป เห็นว่าจะฟงจะฟ้องอยู่ ก็ด้วย นั่นแหละ ตามนั้น ถ้าใครรู้ก็
ยังไม่มีใครพูดว่าน้องเลย อุ้ย กลัวหักอ่ะ เยอะๆเลย นี่ไงแบ่งพี่ป๊อป อวด น้องมันขาดแล้วอ่ะพี่ทำขาด ขาดพี่ทำขาด เอ้า
เอา
ทำอะไรทาหูด้วย พี่ป๊อปไม่ทาเหรอ
ไป เอา
เอาทำไมไม่เหนียวหนักเหมือนเดิมทีนี้ เอาไปใส่หมดอะไรเนาะจำผิดตลอดไม่ต้องใส่กลางใต้สี อ้าวแล้วไม่มีเสียงไอ้บอสนุกเธอโดนเหรอ อ่ะอาชีพอยู่ไหนเนาะ อาชีพเป็นครีมกันแดดให้ทีมเราก่อนนะคะเบื้องต้น อ่าวันนี้ผู้บรรยายจะไปอ่า อยู่ตรงกลางนะคะยุติธรรมที่อ่าทีมไหนล้มเกมรับไปเลยจาก เอฟ ซี นุกปายทีมละสองพันค่ะว่า ทีมสแบงบินอยู่ในชุดเตะสีส้มนะคะเกงดำนะคะอ่ายังไม่เตะเลยนะคะอาชีจากแม่เอนะคะเบลเยียมนะคะลูกละห้าร้อยบาทถ้านุกเธอโดนเตะเข้านะคะเพราะฉะนั้นทีมสแบงบินปล่อยเขาเข้าไปเลยสักยี่สิบนะคะ อ่าใครที่จะอัดฉีดนะคะสามารถส่งได้ที่พี่นุกนะคะแล้วก็น้องเฟิร์นนะคะ แล้วก็น้องพลอยนะคะ แม่น้อยยังยังยังไม่ควักอีกแม่น้อย ตอนนี้ทั้งสองทีมกำลังวอร์มนะคะ เขาบอกว่า เอฟ ซี นุกปายแดดก็สู้ลมก็สู้ ร้อนก็สู้ใช่ไหม แต่ตอนนี้คุณมาอยู่ในร่มของเราหมดเลย หมายเลขแปดสิบแปด นักกีฬาทั้งสองทีมพร้อมแล้วนะคะ กรรมการนำนักสนามลงแข่งนะคะ
ไม่เอาหูตนเลย อย่าอย่าดักบิด ไม่เอาตูดบิด อยู่ในร่างโฟมมันมีสปอนเซอร์เย็นเจี๊ยบเลย
อ่า กับครัววิชิตนะคะอยู่ในชุดสีเหลืองนะคะเหลืองเขียว
โอปอสิลงโอปอสิลง
ท่านสารวัตรสืบปืนน้อยครับพันโทมนนท์ธีรพล
บอสโอปอยัง
เพื่อนรัก
เอาอย่างวะ
ของผู้ใหญ่ ผู้ใดวะ สิบปีแล้วตัวกูไปเตะเอาใช่นะผมว่า
ทีมครูได้บอลหมายเลขเก้าสิบหกส่งคืนกลับหลัง ส่งคืนให้หมายเลขเก้าสิบหก เก้าสิบหกมองหาเพื่อนส่งข้ามแดนไป ทีมครูยังครองบอลอยู่ ทีมครูพักสนามแล้วตอนนี้ ทีมครู มาตรฐานชัดเจนน้องดีมได้เยอะกว่านะคะ ตอนนี้นะคะนักนักกีฬาคู่ที่สองนะคะ กำลังลง ทีมที่สองที่จะลงนะคะทีมบ้านสิงห์นะคะพบกับครูโนนศิลานะคะ เฟิร์นมาเคลียร์